จากแรงบันดาลใจในวัยเด็ก ที่ได้อ่านหนังสือและได้ดูภาพยนตร์ เรื่อง The Swiss Family Robinson ทำให้เกิดเป็นบ้านต้นไม้หลังนี้ขึ้นมา
นะครับทุกคน คร่าวๆก็ประมาณนี้ นะครับ วันนี้คงได้แค่นี้เพราะว่าโอ้โหฝนมามืดเลย นู่นนะครับตั้งเขามานะครับคงไม่ทันวันนี้ดูเมื่อวานนี้ฝนตกน้ำท่วมเลย นะเราก็ได้คร่าวๆประมาณนี้ นะเป็นแคร่แล้วยังไม่ได้มัด นะเดี๋ยวเราหาเชือกมามัดให้แน่นแล้วก็ หาอะไรมาปู รองนอนอันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะเสร็จแล้วก็คือพื้น เดี๋ยวเราจะทำหลังคานะครับยังมีหลังคามี อีกหลายขั้นตอน นะครับโอ้โห มาแล้วนะครับ ต้องรีบแล้วครับ ทุกคนครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับต้องไปแล้วครับวันนี้คงไม่นั่งตากฝนอยู่ที่นี่เพราะว่าเสียเวลานะไม่ได้ทำอะไรนะครับ โอเค ไปก่อนนะครับ โอ้โห ดูเส้นทางครับ มันเป็นป่ารกมาก เราไม่อยากถางมันนะครับให้มัน รกๆอย่างนี้ เพราะเราชอบนะครับโล่งๆไม่ค่อยดี เดี๋ยว พาทุกคน ข้ามน้ำก่อน นี่ครับสะพานข้าม ต้องเดินอย่างระมัดระวัง เดี๋ยว เราต้องเกาะ เถาวัลย์ไว้ข้างหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ต้องระวังนะครับทุกคน ไม่งั้น เรียบร้อย น้ำก็มีกลิ่นนิดหน่อยนะครับ เรียบร้อย วันนี้เราหนีฝนทันนะครับ แล้วค่อยว่ากันใหม่นี่ทางเข้า
เปลี่ยนบรรยากาศการ ใช้ชีวิต มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่น่ากลัว
ฝนตกฟินมากเลยนะ ฝนตกน้ำมันเปาะแปะเปาะแปะตรงเนี้ย
ครับ
น้ำมันจะท่วม
มีตัวเงินตัวทองไหมมีแบบน่ากลัวไหมไม่มีนะ
เยอะ
ฮะ
แต่มันไม่มาเห็นหรอกมันไปอยู่ทางบ่อนู้นหมด
ก็ทำให้เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะคุณใช่ไหม
คนอยู่มันไม่มาหรอก ไอ้พวกนี้มันรู้แก้ว ขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นขั้นตอน การมัด นะครับไม้กับแคร่ นะครับกับคานตัวนี้ไม้แคร่กับคาน นะครับมัดทั้งสองด้าน ก็ ฝั่งนี้จะมัดละเอียดหน่อยนะครับฝั่งนี้ก็จะมัดแบบหยาบๆสำหรับกันกระดกเท่านั้น นะครับเดี๋ยวเราจะมีไม้วาง พาดอีกครั้งหนึ่งนะครับวางคาด แนวนี้นะครับเพื่อ กันไม้ขยับนะครับให้มันแน่นยิ่งขึ้น ในส่วนตรงนี้ที่ไม้ไม่เสมอกันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่า เดี๋ยว เราก็จะหา ใบไม้มาปู นะครับให้มัน นุ่มๆ แล้วก็มี เสื่อมีผ้ายางผ้าใบอะไรมาวางอีกครั้งหนึ่งทับอีกครั้งหนึ่งนะครับแค่นี้ก็ นุ่มแล้วสามารถที่จะ นั่งเล่นนอนเล่นได้ นะครับไม่เจ็บ นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ แล้ววันนี้นะครับมาตอนเช้าเลย นะก็ ฝนยังไม่มีทีท่าจะตกแต่ตั้งเขามานู่นมืดมืดมืดมานู่นแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องรีบทำ นะเดี๋ยวรีบทำ กะว่า อีกสักอาทิตย์หน้าคงจะเสร็จ นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูตอนที่ เสร็จ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ทำไปเรื่อยๆครับ โอ้ย หอบเลย เหนื่อยมาก สำหรับระเบียงกันตกนะครับ ก็ เราก็เอา เถาวัลย์ ยักษ์ นะครับมาขัด มาร้อยแบบนี้ นะครับ สลับไปสลับมา ก็ น่าจะได้ฟิลที่เป็นธรรมชาติ เข้ากับบ้านต้นไม้หน่อย นะครับ ประมาณนี้ก็มัดด้วยเชือกฟางไปก่อน นะครับดูทรงก่อนว่าโอเคไหม โอเคเดี๋ยว เราต้องซ้อนอีก มัดซ้อนอีกรอบหนึ่งนะครับถักให้มัน ถี่กว่านี้นิดนึง นะครับ แต่เดี๋ยวไปดูตอนทำเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ด้านหนึ่ง ด้านนี้ ก็เอา เถาวัลย์ มา มัดนะครับทำเป็นกันตก ไขว้ไปไขว้มานะครับสวยไม่สวยไม่รู้แต่ว่า ก็ได้ฟิล นะครับเถาวัลย์เรามีเยอะนะครับอยู่ข้างล่างอีกยังไม่ได้เอาขึ้นมา ตรงนี้เราก็จะ กางผ้าใบ นะกางผ้าใบอย่างนี้ได้ วันนี้คงยังไม่กางเพราะว่า ฝนจะมาแล้ว นะครับ ฝนจะมาแล้วก็ เราไม่ได้อยู่ ก็จะเอาวางไว้อย่างนี้ พรุ่งนี้ค่อยมาขึงผ้าใบ ขึงผ้าใบทำหลังคา เพราะว่าพรุ่งนี้กลางวันฝนไม่ตก แดดน่าจะร้อน นะครับ ตรงนี้เราก็ขึงแบบนี้ได้ ขึงผ้าใบตึง ก็จะสวยงาม ข้างบนนี้ก็น่าจะใช้ผ้าใบไปก่อน หลังคา เนื่องจากหลังคายังไม่มีนะครับ ไม่อยากจะลงทุนไปซื้อจากหรือว่า อาจจะต้องไปหาใบไม้นะครับ ใบตาล ใบทางมะพร้าวนะครับ ก็โดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับ ฝนจะมาแล้ว เราต้องหนีก่อน มามืดเลยเห็นไหมครับ มาตามเวลาทุกวัน เราจะกลับแล้ว เราต้องหนีไปก่อน พรุ่งนี้มาทำต่อตอนเช้าครับ บ๊ายบายครับ วันนี้ ได้กันตกไปฝั่งหนึ่งนะครับ ใกล้เคียงและใกล้เคียง นี่น่าจะได้ประมาณ 70% นะครับ 70% ละ เหลืออีกนิดหน่อย ก็ขึ้นมานั่งเล่นนั่งพักได้ นอนได้เพื่อนมาทักทายเรา ตรงนี้นะครับ เดินยากหน่อยครับ นะครับทุกคน เป็นป่าดงดิบเลย มันอยู่ข้างบ้านเราเองถึงแล้วทุกคนเห็นไหม ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวนี้เราได้เลื่อยใหม่มา เราจะมาลองใช้งานดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เช้าวันนี้นะครับก็ เป็นโอกาสดี นะครับเราจะทำบันได นะครับต้องทำบันไดตรงนี้แล้วเพราะว่า แค่ด้านบนใกล้เสร็จแล้ว ทีนี้มันจะขึ้นจากตรงนี้ นะครับ ขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันลำบาก เราต้องสร้างบันไดทำบันไดเดี๋ยวจะทำบันไดตรงนี้ นะครับ ทำบันไดตรงนี้ สำหรับปีนขึ้นลง จะได้สะดวกนะครับเราจะขึ้นด้านข้าง แทนการขึ้น ด้านล่างนะครับ แต่ไม่ไหวโอ้โหตัดไม้มาเหนื่อยมากเลย เดี๋ยว ขออนุญาตดื่มน้ำเย็นก่อน นะครับ มีน้ำเย็นก็ชื่นใจหายเหนื่อย เพื่อนๆเวลาไปแคมป์ ผมว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือ น้ำเย็นสำหรับคนไทยนะ อากาศมันร้อน แก้วเยติก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ ทำให้เรามีน้ำเย็นไว้ นะกิน เวลาที่เราเหนื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ไม่เยอะ ได้นิดเดียว นะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือบันไดตรงเนี้ย นะครับนี่ได้ต้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะทำ ยังไง นะครับ ไปทำกันเลย นะครับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการ ทำบันไดนะครับขันชะเนาะ นะแบบขันชะเนาะก็จะมี1ตัวบันได 2เชือกสำหรับรัด 3ไม้ขันชะเนาะ 4เชือกฟางสำหรับ มัดไอตัวไม้ขันชะเนาะตัวนี้ไม่ให้ขยับ นะครับ ขั้นตอนก็คือเราก็จะ วางไม้ ในตำแหน่งหรือระดับที่เราต้องการผมจะลองใช้4เส้นดู ใช้4เส้นเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะขาดอีกไหม ถ้าเราบิดแรงนะครับแรงบิดของเราเนี่ย มันจะมีมากเพราะว่าเราใช้ไม้ขันชะเนาะ มันอาจจะขาดได้ โอกาสที่จะขาด มีอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ ทำให้มันเป็นบ่วงนะครับ จากนั้นก็หมุน หมุนได้เลยนะครับ แข็งแรงทีเดียว แข็งแรงแล้วนะครับแข็งแล้วนะ แน่นแล้วนะครับ แล้วก็เชือกมัดปลาย เชือกมัดปลายไม่ให้มัน ขยับนะครับ ทำคนเดียวจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันจะดิ้นได้ ถ้าช่วยกันทำสองคนจะดีมากจะเร็ว นะครับ มัด จะผูกเงื่อนเป็นเงื่อนตายได้หมด มัดไม่ให้มันขยับ อีกด้านหนึ่งเราก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จแล้ว บันไดเราก็เสร็จแล้ว ไม้นี้ใช้ไม้เก่า ถ้าเกิดว่ามันไม่แข็งแรงแล้ว มันหัก ก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่ นะครับ เทคนิคการผูก การรัดแน่นนะครับแบบ ขันชะเนาะ นะครับอีกเทคนิคหนึ่งก็คืออันนี้ เราไขว้เป็นกากบาทนะครับ ทดสอบแล้วจะดีกว่าแบบนี้ก็คือมัดทางเดียว นะครับ สำหรับสองขั้นนี้ใช้วิธีการ รัดไขว้ นะครับจะแข็งแรงกว่า จะแข็งแรงกว่า อันนี้ก็เป็น เทคนิคที่นำมาฝากกันนะครับ สำหรับการ ผูกแน่นนะครับผูกแน่น จริงๆแล้วถ้าเราใช้เป็นเงื่อนเชือก ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เราก็ต้องใช้เชือกซึ่งมันก็ สิ้นเปลือง นะครับ พยายามจะใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดโดยการ ใช้วิธีนี้นะครับ ขันชะเนาะ ก็น่าจะใช้งานได้ ในระดับหนึ่ง นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามัน ผุพังขาดยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาซ่อมใหม่ ค่อยว่ากันใหม่ ทำเรื่อยๆปรับปรุงเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปต่อตรงอื่นกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปทำด้านบนต่ออีก ให้เสร็จนะครับมีบันไดขึ้นแล้วขึ้นด้านข้างได้สบายแล้ว ครับผม เพื่อความสวยงามเพื่อความสวยงามเราก็ถัก เอาเถาวัลย์มาถักเป็นรั้ว นะครับเป็นราวกั้น เพื่อความสวยงามนะครับ เถาวัลย์ก็มีเยอะ มันเป็นข้อดีของป่านี้นะครับที่ มีเถาวัลย์เยอะมาก นะครับ ก็ เอามาถักขัดไปขัดมานะครับ ครับด้านนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ราวกั้น นะราวกั้นกันตก ด้านนี้ก็เหลืออีกนิดนึง นะครับ ก็จะเสร็จเหมือนกัน จากนั้นก็ เหลือทางด้านนู้นเราจะทำเป็น นะครับตรงนี้นะครับ จะทำเป็น ที่นั่ง ทำเป็นที่นั่ง ทำเป็นเปลเล็กๆนะครับที่นั่ง เล็กๆนะห้อยลงไป นะครับ ทำเป็นที่เอนหลังก็ได้ นะครับตอนนี้ก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยๆไล่ทำไป หลังคาเรามีแล้ว กันตกมีแล้ว พื้นนี่เดี๋ยวเอาใบตองเอาหญ้า นุ่มๆมาวางปูพื้นก็ น่าจะ ใช้ได้แล้ว นะครับ ความแข็งแรงใช้ได้ นะครับสำหรับ สัก2คน น่าจะรับน้ำหนักไหว โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อ
สำหรับบ้านต้นไม้สไตล์ชาวป่าของเรานะครับ ก็ มาถึงตรงนี้ก็ได้พื้นแล้วก็มี ราวกันตกแล้วก็มีบันไดนะครับสำเร็จไปแล้วนะครับคงเหลือแต่โครงหลังคาแล้วก็ในส่วนประกอบอื่นๆที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง น้าต่อยด้วยนะครับ